สิบหกนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะครับมาติดตามข่าวสารกันต่อในข่าวเด่นประเด็นใต้นะครับสิบสามตุลาอาทิตย์อับแสงครับคณะครูผู้ปกครองและนักเรียนโรงเรียนเลิศคณิตสมาร์ทเซ็นเตอร์ร้องเพลงน้อมรำลึกวันคล้ายวันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ นี่คือภาพบรรยากาศการร้องเพลงเพื่อรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าของคณะครูนักเรียนและผู้ปกครองโรงเรียนเลิศคณิตสมาร์ทเซ็นเตอร์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับที่ต่างพร้อมใจกันสวมเสื้อสีเหลืองชูพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าเปล่งเสียงร้องเพลงที่บริเวณลานหน้าโรงเรียนเป็นปณิธานความดีที่ทางโรงเรียนทำเป็นประจำต่อเนื่องมาเป็นปีที่หกแล้วนะครับจนเป็นภาพที่ผู้คนละแวกนั้นเห็นจนชินตาและมักจะแวะชมหรือมาร่วมร้องเพลงกับคณะครูและนักเรียนด้วยเสมอนะครับการร้องเพลงเพื่อน้อมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าถูกจัดขึ้นในกิจกรรม สิบสาม ตุลาอาทิตย์อับแสงเป็นปีที่หกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคมเป็นการสืบสานปณิธานความดีที่โรงเรียนเลิศคณิตมีความตั้งใจใช้บทเพลงเป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดความรู้สึกของพสกนิกรที่ทรงมีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อีกทั้งยังถูกนำมาใช้เป็นการเป็นสื่อการเรียนการสอนที่ปลูกฝังให้เยาวชนเกิดความรู้สึกรักชาติและสถาบันพระมหากษัตริย์อันจะเป็นเสาหลักที่ทรงคุณค่าของคนไทยตลอดไปครับ
นางอุไรวรรณเอกพันธ์ครับผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนเลิศคณิตสมาร์ทเซ็นเตอร์เปิดเผยว่าตลอดระยะเวลากว่า หก ปีที่ผ่านมาหลังในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จสวรรคต ภาพที่ยังคงอยู่ในความทรงจำคือภาพการทรงงานอย่างหนักเพื่อความอยู่ดีมีสุขของพสกนิกรทุกหมู่เหล่ารวมถึงคุณงามความดีและพระราชกรณียกิจตลอดการครองราชย์ เจ็ดสิบ ปีที่เป็นแบบอย่างให้ปวงชนชาวไทยได้ใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเชื่อว่าขณะนี้ก็ยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจของคนไทยทุกคนนะครับโดยโรงเรียนเลิศคณิตครับก็ยังคงเดินหน้าสานปณิธานความดีด้วยการร้องเพลงเพื่อรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่ เก้า ต่อไปเพื่อปลูกฝังให้เยาวชนได้เรียนรู้และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ผู้ซึ่งทุ่มเทพระวรกายเพื่อประสบนิกรชาวไทยมากว่า เจ็ดสิบ ปีและรำลึกถึงคำสอนและนำไปใช้ปฏิบัติสืบไป
ที่พระองค์ท่านจากไปนะคะครูแหม่มเนี่ย ถามว่าคิดถึงคิดถึงทุกวันค่ะ คิดถึงสุดหัวใจนะคะต้องพูดแบบนี้นะคะแล้วก็ภาพจำของครูแหม่มก็คือภาพจำของพระราชาที่ทำงานนะคะทำงานตลอดพระชนชีพทำงานเพื่อประชาชนไม่ได้ทำงานเพื่อตัวเองนะคะพยายามศึกษาทุกอย่างปลายทางก็คือเพื่อเราทุกๆคนนะคะเพราะฉะนั้นภาพจำก็คือพระราชาองค์หนึ่งที่ขึ้นเขาลงห้วยเดินป่าไปเยี่ยมประสบนิกรนะคะมืดค่ำดึกดื่นเราไม่เคยเห็นว่าพระองค์ท่านจะแสดงความเหน็ดเหนื่อยให้เราเห็นนะคะพระองค์ยังทรงมีพละกำลังใจนะคะที่จะทำเพื่อเรา จนวันสุดท้ายแห่งพระชนชีพของพระองค์ท่านพระองค์ก็ยังทำอย่างนั้นเจ็ดสิบปีซึ่งเราคนธรรมดาหรือว่าใครในโลกนี้ครูว่าทำไม่ได้ค่ะภาพจำตรงนี้เนี่ยมันฝังแน่นอยู่ในใจแล้วก็คงไม่มีวันลืมค่ะ